สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาอีกครั้งนะครับกับ Millionaire Podcast สมองเศรษฐีกับหมอแจ๊คกี้ที่ปรึกษาธุรกิจ สำหรับวันนี้ครับเราจะมาคุยกันถึงเรื่อง อย่าตัดสินใครเพียงจากภายนอก เพื่อนๆเคยเป็นไหมครับ ที่โดนคนอื่นครับตัดสินเราจากภายนอก โดยทันทีที่เขาเห็นเราครับ เขาก็จะตัดสินเราเลยว่าเราเป็นคนดี เราเป็นคนเลว เราเป็นคนขยัน เราเป็นคนขี้เกียจ โดยปราศจากการถามว่าทำไมเราถึงทำอย่างนี้ และก็ไม่รู้สาเหตุว่าเพราะอะไรนะครับ ผมยกตัวอย่างเช่นนะครับ การงีบหลับเวลากลางวันเนี่ย ถ้าใครมาเห็นเราแล้วไม่เข้าใจครับ เขาก็อาจจะคิดว่าเราเนี่ยเป็นคนขี้เกียจ บริหารเวลาไม่เป็นกลางคืนไม่นอนมานอนกลางวันครับ แต่การนอนหลับเวลากลางวันเนี่ยเป็นเคล็ดลับสู่ความสำเร็จนะครับ ที่อัจฉริยะเขาใช้กันครับไม่ว่าจะเป็นอัลเบิร์ตไอน์สไตน์นะครับ เป็นอัจฉริยะของโลก หรือโทมัสอัลวาเอดิสันผู้ผลิตหลอดไฟครับ รวมถึงวินสตันเชอร์ชิลนะครับ ต่างนอนกลางวันครับ เพราะว่าการนอนกลางวันเนี่ยนะครับ จะทำให้สมองนะครับทำงานได้ดีขึ้นครับ และเขามีการวิจัยครับว่าสมองที่ทำงานต่อเนื่องนานๆครับเกิน 50 นาทีเนี่ยจะเกิดความเครียดครับ และทำให้สติปัญญาและประสิทธิภาพเนี่ยทำงานลดลงครับ เพราะฉะนั้นครับระหว่างทำงานคุณควรจะลุกเปลี่ยนอิริยาบถและถ้าเป็นไปได้นะครับ กลางวันควรจะงีบหลับ 10-20 นาทีครับ นี่คือเคล็ดลับของคนสำเร็จเลยนะครับ เพราะฉะนั้นครับถ้าคุณเห็นคนอื่นครับอย่ารีบตัดสินใจจากเพียงภายนอก ถามเขาก่อนครับว่าทำไมเขาถึงทำแบบนี้ เขาอาจจะมีเหตุผลที่ดีที่คุณอาจจะไม่เคยรู้ก็ได้ครับ และนอกจากนี้ครับอย่าลืมงีบหลับกลางวันครับ จะช่วยคุณมีประสิทธิภาพในการทำงาน และสมองคุณก็จะปลอดโปร่งมากขึ้นครับ เป็นยังไงบ้างครับ ฟังจบไปแล้วครับกับ Millionaire Podcast เรื่องอย่าตัดสินใครเพียงจากภายนอกเท่านั้น ถ้าคุณฟังแล้วรู้สึกยังไงครับ พิมพ์คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ กับหมอแจ๊คกี้นะครับ และพบกันใหม่ครับกับ Millionaire Podcast สมองเศรษฐีกับหมอแจ๊คกี้ที่ปรึกษาธุรกิจสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ขอตัวไปงีบกลางวันก่อนละกันนะครับ